สวัสดีครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับช่อง Boss Superbike นะครับ วันนี้ผมสั่งของมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะตรงกับหน้าปกคลิปไหมที่ผมสั่งนะ นี่เขาก็ห่อมาใช้ได้นะครับ ราคาก็ไม่ได้แพงอะไร ประมาณ 50 บาทครับ ประมาณนั้น ประมาณ 50 บาท 50 60 นี่เห็นไหมลุ้นลุ้นลุ้น ผมก็แกะพร้อมเพื่อนๆนี่แหละเวลาได้ของอะ <laughs> ลุ้นเหมือนกันนะ ถ้าไม่ตรงก็เราก็มีหลักฐานนะ นี่อันนี้คือตัวตัดโซ่นะครับ นี่ตัวตัดโซ่ ก็โซ่มันจะเป็นข้อนะครับ แล้วก็มีหมุดอยู่นะครับ อันนี้ใช้ตัดโซ่เบอร์ 420 กับ420 ถึงนะครับ นี่ถึง 530 รถผมก็มีหลายขนาดนะครับ แต่ผมจะเอามาตัดโซ่ใหญ่ๆนะครับ เบอร์ 520 นะครับ แล้วก็เบอร์เล็กก็อาจจะใช้ 428 420 ก็มีนะครับ แต่คงไม่ใช้โซ่เล็กกว่านี้นะ เพราะว่าแต่นี้มันน่าจะเป็นของจีนนี่ ตีตามมาชัดเลยครับ <laughs> ตัวอักษรจีน ของจีน ถามว่าดีไหม ดูจากงานนะครับ ผมว่าก็ได้อยู่นะพอได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวดูก่อนว่าชิ้นงานเป็นยังไง อันนี้ตัวเหล็กก็น่าจะเป็นเหล็กธรรมดาคุณภาพต่ำนะครับ เหล็กแบบเหล็กเลยอ่ะ แต่ก็ไม่ได้เหนียวอะไรดูแล้วดูน่าจะไม่ใช่เหล็กเหนียวอะไรนะครับ เป็นก้อนเหล็กธรรมดาแบบไม่ได้คาร์บอนสูงคุณภาพสูงอะไรอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็เราก็หมุนอย่างนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวย้ำนะครับ ตัวถอดหมุดออก เราก็เอาโซ่ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้กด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 เข้าไป ไอ้หมุดก็จะกระเด็นออกมาทางช่องนี้นะครับเนี่ย ต้องเล็งดีๆนะครับ ถ้าเล็งเบี้ยวนี่อาจจะมีโซ่เสียหายได้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเจ้าถ้าเราจะถอยเจ้าตัวนี้ใช้เบอร์อะไรนะ โอ้เบอร์ 14 ไม่ได้นะครับ น่าจะต้องใหญ่กว่า 14อ่ะเดี๋ยวเรามาวัดดู ใช้เจ้านี่แล้วกัน ปัจแจเลื่อน วัดดูนะครับชึบ15 16 17 18 เบอร์ประมาณเบอร์ 18 17 18 นี่แหละครับเบอร์ เดี๋ยวผมลองสวมเบอร์ 17 ให้เพื่อนๆดูดีกว่าจะได้ชัวร์นะเผื่อใครสงสัยโหดูดิ ผมไม่ได้เช็ดนะ เป็นรอยดำๆ บางทีก็ลืมทำความสะอาดเข้าไม่ได้วะมันติดก้านนะ เข้าไม่ได้ ก็ต้องใช้ปากตายครับ ผมไม่มีปากตายเบอร์17ด้วยเลยแต่น่าจะเบอร์17เบอร์18นี่แหละครับ ประมาณนี้แหละ อาจจะเบอร์18เนี่ย ผมให้เพื่อนๆดูเอง ผม เลื่อนมาให้สุดก่อน ปึ๊บ เห็นไหมครับ ก็ เบอร์18แหละเบอร์18เบอร์คู่ น่าจะเบอร์18พอวัดมาแล้ว แล้วก็ถอยตัวนี้ให้พอดีกับโซ่นะครับ พอจับปุ๊บแล้วก็ขันตัวนี้ให้แน่น คือใส่โซ่ไปก่อน ถอยตัวนี้ออกมาให้สุด ปุ๊บ พอเรา โอ้ผมไม่ได้หยิบประแจโซ่มาด้วย พอเรา เอาตัวอย่างให้ดูก่อน เพื่อนๆจะได้เห็นภาพนะ บางคนอาจจะใช้ไม่เป็น แต่ผมคงไม่ได้ตัดให้ดูนะ ผมแค่เอามาใส่ให้ดูเป็นตัวอย่าง ได้มาละ นี่คือโซ่ ปึ๊บ เราก็ใส่เข้าไปครับ ด้านนูนนะครับ นี่ด้านนูน ด้านนูน ปึ๊บ วางเข้าไป ให้เจ้านี่มันตรงนะครับ แล้วเราก็ขันตัวทองเหลือง ไม่ใช่ทองเหลืองมันเป็นเหล็กนี่แหละ มันทำสีเหลืองเฉย ปึ๊บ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  ให้มันตรงอย่างนี้นะครับ แล้วเราก็ดันตัวนี้เข้าไป ปึ้ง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  นี่มันก็จะทะลุ กดเข้าไปเลยครับโป้ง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 มันก็จะออกมา ก็จะออกมาทางนี้ แต่อันนี้น่าจะเบอร์เล็กไปนะครับ มันไม่ถึง 420 ด้วยซ้ำ มันก็จะจับไอตัวสีเหลืองก็จะจับไม่อยู่นะครับ ก็เพื่อนๆก็ต้องดูโซ่ของตัวเองนะครับ แล้วก็เลือกให้เหมาะนะครับนี่ของจีนเลย อันนี้ผมซื้อของถูกเพราะว่าหนึ่ง โอกาสใช้มันค่อนข้างน้อยนะครับ น้อยมาก การตัดโซ่นะครับ ตัดให้เหลือดีกว่าขาดนะครับ ถ้าตัดเยอะเกินไป มันต่อคืน ไม่ได้นะครับ <laughs> มัน ถึงต่อได้ก็ไม่ดีอ่ะ ควรจะค่อยๆตัดนะครับคือเราลองตัดไกลๆดูก่อนก็ได้ลองซ้อมดูก่อนแล้วเราค่อยๆขยับเข้ามาตัดใกล้ๆนะครับ การตัดโซ่ เพราะว่าไอ้เจ้าตัวตัดโซ่ตัวนี้ก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายนะครับ ก็ระวังกันนิดนึง แต่ถามว่ามันตัดได้ไหมผมว่ามันตัดได้แหละครับ มันก็มีอยู่แค่นี้แหละที่ตัดโซ่ มันไม่ได้ต้องใช้ตัวแข็งแรงอะไรมากมายนะครับนี่ ก็ เดี๋ยว เร็วๆนี้ผมก็จะมีคลิป รีวิวอีกนะครับ ว่าผมสั่งอะไรมาก็ใครชอบดู ลุ้นไปด้วยกันแล้วว่าผมจะสั่งเครื่องมืออะไรมาก็ ติดตามกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ